สวัสดีครับผมก็ พบกับพวกเรา TRIOVER นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้ อ่า MW Gaogaigar เขาเรียกแบบนี้แล้วกันผมก็เรียกชื่อไม่ออกผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้แต่ว่าผมชอบดีไซน์หุ่นมากเลย โอเคเปิดกล่องกันเลยก่อนเปิดกล่อง อันนี้คือด้านหน้ากล่องนะครับผม อันนี้คือด้านข้างของตัว Gaogaigar อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งโอ้สวยๆ กล่องค่อนข้างหนักนะครับ โอเคนะเป็น compose ของ GaoGaiGar นะฮะ โอเคไม่พูดมากทำเพลง ผมขอกลับได้ถูกต้องก่อน กล่องค่อนข้างหนักนะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาเฉลยกันว่าทำไมถึงหนัก เปิดกล่อง โอเค อึ๊บ โอเค อันนี้ก็จะเป็นด้านในของตัวอ่า GaoGaiGar นะฮะก็จะเป็นแผงประกอบนะฮะก็จะมี อ่า ขยับ หนึ่งถุง สองถุง สามถุง สี่ถุง ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง เอ่อสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เอ่อ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามอืมเยอะมาก ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าขออนุญาตเอาออกนะ ปึ๊บ แล้วก็จะเป็นเอ่อยี่สิบห้าแล้วใช่ไหม อ่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็จะเป็น อ่าคู่มือการประกอบของตัว GaoGaiGar นะฮะก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ เนื้อค่อนข้างแข็งดีเลยครับอ้าวไฟดับ อุบัติเหตุฮะ <laughs> โอเคเนื่องจากกล่องมันค่อนข้างใหญ่นะฮะก็เลยกินพื้นที่นิดนึง ก็จะเป็นขาวดำฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ให้ อืม โอเคแล้วก็ต่อไปฮะ ไฮไลท์ของตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือเจ้านี่เลย นี่ อ่าเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวโครงเหล็กของตัว MW GaoGaiGar นะฮะกล้องโฟกัสไหม อ่าได้อยู่โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน กลับด้านดีเฮ้ นี่เปิดมาข้างในปุ๊บ ก็จะเห็นตัว โครงเหล็กของตัวเจ้า GaoGaiGar นะฮะ โอเค ก็จะมีตรงนี้ที่เป็นเอ่อ part มือสามอันมือซ้ายมือขวาแล้วก็เป็น มือประกบตอนใช้ท่าไม้ตายนะฮะแล้วก็ อันนี้จะเป็น เส้นผมของตัว GaoGaiGar นะฮะ แล้วก็อะไรอีกอะ จะเป็นพวกน็อตแล้วก็ อ่าแผงสิงโตนะฮะของตัว GaoGaiGar มาต่อไป อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนของตัว GaoGaiGar นะ ก็เดี๋ยวตอนประกอบก็คงจะรู้แหละแล้วก็นี่ ไฮไลท์ โอ้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เหล็กค่อนข้างดีนะฮะน้ำหนักได้เลยนะ น้ำหนักได้เลยแหละ แน่นมากฮะ ถ้าจะเล่นสนุกเลยแหละ <laughs> โอเคฮะก็ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงแล้วเดี๋ยว เราจะไปรีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับผมโอเคผมขออนุญาตไปต่อเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับทั้งหมดเนี่ยให้ดูแผง เนี่ย เยอะจัดเลย <laughs> โอเคฮะไป โอเคครับผมก็เสร็จแล้วนะครับกับตัว GaoGaiGar นะฮะก็ที่ต่อมาก็จะเห็นตามนี้ฮะก็จะมี แพ็คหลังอันนี้จะเป็นส่วนหางแต่ว่าเป็นคอนกหัวสิงโตเส้นผมมือสองข้างอ่าไหล่สองข้างเท้าสองข้าง หัว แล้วก็ไอ้นี่ตัวนะครับผมแล้วก็มือสำเร็จรูปสองข้างนะฮะก็ไม่พูดมากทำเพลงครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปรวมกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เวลาต่อหลายวันมากเพราะงั้นก็ไปไปรวมกันเลย โอเคนะครับผมก็นี่เป็นตัวของตัวเจ้า GaoGaiGar ของเรานะฮะก็จะเห็นได้ว่าเอ่อ detail ค่อนข้างสวยสดงดงามกันเลยทีเดียว น้ำหนักหุ่นก็ค่อนข้างเยอะเลยครับนี่เห็นไหม อ่า ตัวอ่าเจ้าข้างหลังที่เป็นคอแรงเนี่ย สามารถดัดขยับได้นะฮะ อืมแหมรถเสียงดังจังเลยนะ <laughs> หางค่อนข้างยาวเลยฮะเพราะฉะนั้น เรามันอาจจะมีผลต่อตู้นิดนึงนะฮะมาเดี๋ยวเรามาว่าเรื่องจุดขยับอ่านิดๆหน่อยๆกันก่อนละกัน อ่าเริ่มจากส่วนของไหล่นะฮะตัวเนี้ยสามารถขยับได้ทั้งสองข้างโอ้ยผมลืมตัวนี้หน้าสิงโตขออนุญาตนะ <coughs> หน้าสิงโตนะฮะตรงเนี้ยกางออกได้ อ่าก็พับตรงนี้ลงมา ก็เป็นตัวของหน้าสิงโตแบบเต็มที่แล้วก็อ้าปาก <laughs> โอเคตรงนี้ขยับได้นะฮะแล้วก็อ่ะเอามาดูฝั่งนี้แล้วกัน ตรงนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันประกบไม่สนิทนะ <laughs> ตรงนี้ฮะก็จะเป็นตัวใต้เขาเลยใต้ไหล่แขนก็ขยับได้แล้วก็ตรงเนี้ย เป็นปากอ้าได้ก็จะมีปืนยิงออกมาก็จะมี part effect ให้ในอ่ารอของมาก่อนโอเคปิดก่อน โอเคต่อไปฮะตัวมือ ตัวมือฮะสามารถขยับได้ขนาดนี้เลยนี่ ขยับได้ตัวนี้หมุนได้ฮะแต่ว่ามันอาจจะติดแผงตัวหน้าอกสิงโตตรงนี้นิดนึงก็ตอนจับก็ระวังนะฮะชิ้นส่วนค่อนข้างคมและแหลมมากเลยทิ่มอ่ะเจ็บมือมากเจ็บเออเจ็บที่มือเจ็บมากเลย อ่ะมือก็ขยับได้ฮะหมุนได้ปกติเลย อ่านิ้วทุกนิ้วก็ขยับเป็นข้อได้อ่าตัวนี้จะมีมือสำเร็จให้นะครับผมแต่ก็ผมน่าจะใส่มือตัวนี้แหละ โอเค อ่ะอีกข้างนะฮะมืออีกข้างนะฮะผมชอบลูกเล่นมากเลย เนี่ย ขึ้นดิ แวบ มาตอนนี้มันเป็นแบบว่าหุบอยู่นะฮะถ้าเรากดมันลงไปนะครับมันก็จะกางออก ไงดีให้มันเห็นเหมือนกัน ปั๊บอ่าเห็นไหมฮะ มันจะกางออกเป็นตัวของอ่าบาเรียนะครับผมเวลาพับเข้าแล้วก็ดึงเข้านะฮะ แต่ก็เนี่ยค่อยๆ เก็บ detail ดีๆ ของผมไม่รู้เป็นอะไรเก็บไม่ค่อยอยู่ต้องมาค่อยๆพับทีละชิ้นทีละชิ้น ก็ตอนต่อก็ตรงนี้ส่วนของแขนนี้ก็ต้อง อ่าระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะผมอาจจะผิดพลาดไม่รู้ตรงไหนแต่ว่าคุณผู้ชมที่ดูแล้วซื้อมาต่อเองก็น่าจะต้องระวังกันหน่อยนะฮะ โอเค น้ำหนักตัวค่อนข้างโอเคนะฮะยืนได้แบบ ไม่ต้องกลัวล้มอ่ะเพราะน้ำหนักมันไปตกที่ขาเยอะ <laughs> กระโปรงก็ขยับได้ปกติเหมือนตัวของกันดั้มนะฮะ เนี่ยเปิดได้ปกติ เอวก็ ระวังหัวสิงโตหักด้วยฮะเนี่ยบิด ขึ้นหงายขึ้นได้ฮะ <laughs> มันมันเป็นเหล็กแล้วผมไม่เคยเล่นแล้วงานมันค่อนข้างแข็งนะครับ ตรงนี้หมุนได้เนี่ยสว่านขาหมุนได้ หมุนฟิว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 ได้ โอเคต่อไปฮะเรามาดูส่วนปีกกันเนาะ ปีกเนี่ยขยับปรับมุมกล้องนะ อ่า ผมขยับได้นะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมันมากหรอกปีกเนี่ยเอาข้างนี้ก่อนเห็นไหมเราสามารถกางได้ กางแล้วดู detail การขยับของมันฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะพอกางแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ ปีกค่อนข้างจะกว้างเลยครับผมนะอยากให้ดูอีกข้าง โอเคข้างหลังลกนิดนึงนะฮะ spoil ตัวข้างหลังไว้เนี่ยข้างหลังเป็น double เนี่ย <laughs> นะกาง แวบ นะ เห็นไหมฮะพอกางปีกแล้วค่อนข้างจะ กว้างมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน อ่าตัวนี้ผมแอบทำสีนิดนึงนะ <laughs> ก็ อืมกึ่งดีกึ่งเละ โอเค มาดูกันก่อนอึ๊บ อ่า นะฮะ สีผมยังทำไม่เนียนเลยอันเนี้ยผมแอบไปตัดอ่าพานาลายที่เป็นเรืองแสงตัวนี้ แอบไปตัดมาก่อน นิดนึง อืมเอาไว้ผมไว้ทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่ง <laughs> ไหมฮะตัวปีกข้างหลังเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะ หัวแรงขยับได้ ยาวมากเลยอ่าตรงเนี้ย เห็นไหม อ่ากึ๊บ ข้อสปริงตรงเนี้ยเป็นสปริง ของขา เวลาขยับอะไรมันสามารถเด้งขึ้นไปลูกเล่นเขาดีมากแล้วก็ด้านขาตรงเนี้ยสามารถขยับขึ้นได้ ก็ขยับลง อันนี้ผมตัดเส้นเหมือนเดิม ตัดเส้นโดยใช้สี อ่าสีสะท้อนแสงนะฮะ <laughs> โอเคฮะสำหรับตัวเนี้ยเต็มสิบอ่ะผมให้สิบเลย เพราะว่าแบบโหราคาก็คุ้มอะไรก็คุ้มอ่าคอหลุด อ่าตัวนี้ผมทำข้อต่อคอตรงนี้มันหักฮะเวลาถอดผมก็เลยต้อง จัดการ modify เอานิดนึงนะฮะ ใส่ดิ โอเค ก็เป็นโชคร้ายไปอุ้ย ชิ้นส่วนมันค่อนข้างหลุดง่ายนะฮะถ้ากาวได้ก็แนะนำให้กาวนะฮะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตใส่แป๊บ ปิดคลิปแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ย โอเค เอาเป็นว่า คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอ่าแผ่นสวยๆแล้วกันนะฮะ นะ เดี๋ยวเราจะไปแผ่นรูปตัวหุ่นสวยๆเหมือนทุกทีนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เรานะฮะเวลาเก็บปีกก็อย่างเงี้ย เล่นเขาดีมากเลย โอเค คงไม่มีอะไรมากแล้วฮะก็เดี๋ยวเราไปแพนรูปสวยๆกันแล้วเรา อ่าปิดคลิปกันเลยแล้ว part ต่อไปผมอาจจะแต่งตัวนี้ให้สวยขึ้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย